ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ตากข้าวครับ ข้าวเจ้าแล้วแล้ว บัดนี้เอาข้าวเหนียวครับ ด่างมันเหลือเนาะ กะใส่กระบะสามล้อนะ กระบะสามล้อช่างกรก่อนครับ บรรจุรถนะ เป็นได้ทั้งกระบะนะ เป็นได้ทั้งกระบะ เป็นได้ทั้งพ่วงข้าง เป็นได้ทั้งรถพ่วงนะ รถคันนี้นะ สุดยอดนะ ก็ถอยเข้าครับ อันนี้เอาไปหกเจ็ดสอบ สอง สี่ หก เจ็ดกระสอบนะ บรรจุได้เจ็ดกระสอบ สำหรับรถกระบะนะ กระบะพ่วงข้างนะ ของบ่าวกรนะ พี่น้อง เป็นได้ทั้งพ่วงครับ พ่วงก็ยังไม่ได้เอาออกอยู่นะ พ่วงก็ยังอยู่นะ ก็เอาไปตากโซนนั่นนะมันแล้วนะ แล้วก็สิได้มาเอานี่ใส่อีแต๊กไป อีแต๊กอันนี้ก็สิใส่รอบเดียวแล้วครับ ใส่รถอีแต๊กนะ ก็สิไปรอบเดียวไปโซนนั้นพุ้นนะครับนะ อ่ะ พี่น้องก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม่องตากอีกนะครับ สำหรับพ่วงข้างนะครับ บรรจุได้ก็ขับไปได้นะ เพราะรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มันแกร่งนะ รถแกร่งครับ บ่าวกรจะขับไปที่เก่าแล้วครับ ที่เดิมพี่น้อง นะครับ เขาก็เอามายายครับผม ยายตรงนี้นะครับ นี่ครับ ขี่เข้ามาด่างเขียวเลยนะ เจ็ดกระสอบครับผม นี่ครับ เห็นว่า ยายตรงด่างเขียวนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย นี่นะครับเนาะ เป็นด่างเขียว ด่างโซนนี้นะครับ อันนี้ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าได้สองด่างพี่น้อง กะบ่าวกรกะยายเพิ่งจะแล้วเนี่ย จักโมงละบุนี่นะครับเนาะ นี่ยายข้าวเจ้าแล้ว 29 สอบครับ แล้วก็เดี๋ยวสิไปยายข้าวเหนียวแล้ว จังค่อยสิมาตามมาเก็บ นี่เนาะ ตามมาเก็บกระสอบครับ มื้อนี้เฮ็ดได้แล้วกัน ว่าน่าจะเกือบๆ เที่ยงอยู่ดอกมั้ง เบิ่งลักษณะท่าทางเจ้าของแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ โซนไฮ่นานะครับเนาะ อ้าว พี่น้อง เห็นบ่ครับ บรรยากาศ เฮ้ย เมฆหมอก เมฆฝนนะครับ เมฆ บ่แม่นเมฆฝนดอกเนาะ พระอาทิตย์นะครับ บรรยากาศพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะครับ นี่ ทิววิวทิวทัศน์นะครับเนาะ เป็นยังไงครับพี่น้อง อากาศดีครับ บรรยากาศก็ดีดีละนะครับ ตอนนี้ ให้ดูโดยรอบครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าวกรนำเด้อครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ